แล้วก็หลอกขายก็ได้นะ
ง่ายๆเลยครับพี่โอ สังเกตฉลากจะต้องมีตราสัญลักษณ์ของกฟผ.และลายน้ำตราสัญลักษณ์กระทรวงพลังงานนะครับ
งั้นแบบนี้พี่ก็ต้องเปลี่ยนแอร์ที่บ้านแล้วล่ะ เป็นแอร์ที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ปะปะปะลุกสิ รออะไรอยู่ละจ๊ะ
ไปไหนครับ
ก็ไปซื้อแอร์มาเปลี่ยนไง
โอเค โรงไฟฟ้าบางปะกง เชิญชวนทุกคนร่วมกันประหยัดพลังงาน โดยการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยกันนะครับ เปิด ปิด คิด รู้ ใช้ ร่วมใจประหยัดพลังงาน
พี่พี่แย่แล้วแย่แล้ว ลูกเราถูกเจ้าตูบกัด มาช่วยหน่อย เราจะทำยังไงดี
เจ้าตูบก็หมาของเราเอง พี่ว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จะดีเหรอพี่ ฉันว่าเราควรพาลูกไปหาหมอจะปลอดภัยกว่านะ ถ้าเจ้าตูบเกิดมีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมา ลูกเราจะแย่เอานะพี่
ถ้าอย่างนั้นไปหาหมอกันเลยดีกว่าป่ะไปเดี๋ยวนี้เลย
เพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้า รักษาไม่หาย ติดเชื้อถึงตาย หากไม่ไปฉีดวัคซีน
You're listening ninety-nine point seven five Radio Thailand ชลบุรี คุณกำลังฟัง สวทชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี
กลับมาทวนความหลัง
มหาวิทยาลัยบูรพา ขุมปัญญาตะวันออก เพื่ออนาคตของแผ่นดิน
ชีวิตแบบกันเองร่ำเรียนมา
เสนอรายการ รอบทิศตะวันออก ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
เพราะมีเพื่อนไกลจำนาน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะมาจากคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ดิฉันนะคะ ดรธนพันธ์เสียงแจ่มค่ะ และ ท่านนี้ค่ะผศ.นงนุชล่วงพ้นนะคะ เป็นรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและกิจการพิเศษค่ะ ส่วนตัวดิฉันเป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานิสิตและภาพลักษณ์องค์กรค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยสหเวชศาสตร์เนี่ยมีความยินดีที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงชุมชนนะคะ ว่าคณะของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ที่ทำเพื่อชุมชนของเรานะคะ อย่างแรกเนี่ยขอให้อาจารย์นงนุชช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่ทำร่วมกับเทศบาลแสนสุขค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ธนพันธ์นะคะ เอ่อ เวลาเหมือน เพิ่งผ่านไปไม่นานเราสองคนมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะที่จะคราวที่แล้วเรามานำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจารย์
วันนี้ก็อาจจะมีมาอีกนะคะที่ทำร่วมกับชุมชนเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ธนพันธ์ถามว่าเราทำอะไรร่วมกับเทศบาลแสนสุขบ้างนะคะทางคณะสหเวชศาสตร์ของเราอะค่ะได้เข้าร่วมโครงการการดูแลผู้สูงอายุนะคะโดยใช้ชุมชนเป็นฐานภายใต้ความร่วมมือของสหวิชาชีพนะคะโดยการสนับสนุนจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะของประเทศญี่ปุ่นก็คือไจก้านะคะโดยมีห้าองค์กรนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ
เทศบาลเมืองแสนสุขของเรานะคะแล้วก็เทศบาลเมืองซากุประเทศญี่ปุ่นนะคะมหาวิทยาลัยซากุแล้วก็มหาวิทยาลัยบูรพาร่วมกับไจก้านะคะได้จับมือกันที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาจริงๆโครงการนี้นะคะมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า แล้วนะคะและครั้งนี้เนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเฟสที่สองนะคะเฟสหนึ่งได้ได้จบลงไปแล้วเฟสที่สองได้จบลงไปแล้วเราก็ยัง จับมือกันนะคะที่จะต่อสู้ร่วมกันมานะคะทำเพื่อชุมชนอย่างเต็มที่นะคะโดยเรามีผู้แทนของเราด้วยนะคะมีการแลกเปลี่ยนนะคะทั้งในกลุ่มของพี่ๆอสมนะคะแล้วก็มีคณาจารย์ที่ไปแลกเปลี่ยนนะคะยังต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะคะคำว่าแลกเปลี่ยนในที่นี้ก็คือไปศึกษาดูงานด้านผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะนำองค์ความรู้เหล่านี้นะคะ มาพัฒนาชุมชนแสนสุขของเรานะคะให้มีความ เป็นอยู่ของผู้สูงอายุนะคะมีความสะดวกสบายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็มีอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริรัตน์เกียรติกุลานุสรณ์นะคะประธานสาขาวิชากายภาพบำบัดที่ได้เข้าร่วมในการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อหมาดๆนี้เองนะคะนอกจากนี้นะคะเราเนี่ยนอกจากที่เรามีทีมคณาจารย์ของเราไปร่วมแล้วนะคะเรายังมีในส่วนของนิสิต ชั้นปีที่สี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสาขากายภาพบำบัดสาขาเทคนิคการแพทย์นะคะที่ได้ร่วมทำโครงการดีๆให้กับชุมชนที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยของเรานะคะของกายภาพบำบัดเองเนี่ยก็จัดในรายวิชากายภาพบำบัดชุมชนเพื่อให้นิสิตได้ฝึกประสบการณ์นะคะเอาความรู้ที่ได้ในภาคทฤษฎีไปลงสู่การปฏิบัติจริงในภาคสนามให้เขารู้ว่าการทำงานเชิงรับกับการทำงานเชิงรุกเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรซึ่งนิสิตก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะก็ลงเยี่ยม ผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนที่เข้าถึงการแพทย์เนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะก็มีทีมคณาจารย์เป็น supervisor ให้ลงไปตรวจ ให้การบริการทางกายภาพบำบัดนะคะให้การรักษาทางกายภาพบำบัดและนำไปสู่การทำนวัตกรรมที่จะเอาไปใช้ในชุมชนสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายและขยายผลไปใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการเหมือนๆกันนะคะอันนี้ก็ฝึกให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงที่จะดูตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำมีกระบวนการปรับนวัตกรรมต่างๆด้วยเอาไปทดสอบการใช้งานนะคะวัดผลการใช้งานหลังจากที่ทำนวัตกรรมเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเอาไปใช้กับผู้ป่วยจริงว่าได้ผลเป็นอย่างไรแล้วก็คณาจารย์ก็จะให้ข้อคอมเมนต์นะคะว่าให้คำแนะนำว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนอกจากคณาจารย์แล้วเรายังได้รับเกียรติจากพี่ๆนะคะที่อยู่ ตามโรงพยาบาลรอบๆเราไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลแสนสุขนะคะโรงพยาบาลเหมืองส่งเสริมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหมืองนะคะที่ได้มี พี่พยาบาลนะคะพี่หนึ่งปูชิตาของเรานะคะแล้วก็มีพี่แก้มมาช่วยเราในเรื่องของการให้คำแนะนำกับนิสิตนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพี่ๆของทีมงานเทศบาลนะคะพี่น้อยพี่หน่อยแล้วก็ในส่วนของตัว นักกายภาพบำบัดที่อยู่ประจำศูนย์ผู้ศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุนะคะก็เช่นกันทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถผลิตบัณฑิตที่เป็นนิสิตกายภาพบำบัดของเรานะคะออกมารับใช้สังคมเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพสามารถทำงานร่วมกับชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่การตรวจประเมินการค้นหาปัญหาของเอ่อของชุมชนอะไรที่สำคัญเป็นปัญหาอันดับหนึ่ง สอง สามที่จะต้องแก้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะต้องเรียนภาคทฤษฎีมาก่อนถอดจากยุทธศาสตร์ชาติลงมาเลยนะคะแล้วก็เอามาดูว่าในแนวทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกฝนให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสิตที่สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชากายภาพบำบัดคณะศาสตร์เวชศาสตร์นะคะก็จะผ่านกระบวนการลงชุมชนนะคะก็ค่อนข้างที่จะถึงแม้เราจะเป็นชุมชนเมืองนะคะแต่เด็กๆก็ได้เรียนรู้กระบวนการครบทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะนอกจากนั้นอาจารย์ของ เอ็ม ที ก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
พาค่ะ เอ็ม ที ไปตรวจในส่วนของให้บริการแก่ชุมชนนะคะรู้สึกจะเป็นในการตรวจ
ค่ะ ตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นนะคะอย่างง่ายด้วยตนเองถ้าทุกคนนึกถึงอะค่ะอย่างของเทคนิคการแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าตอนที่เราไปโรงพยาบาลค่ะก็จะมีห้องตรวจเช่นห้องเจาะเลือดตรวจสารน้ำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ของเทคนิคการแพทย์หรือว่า เอ็ม ที เราก็จะประมาณนั้นค่ะส่วนของโภชนาการและการกำหนดอาหารเนี่ยก็จะมีเหมือนกันค่ะก็คือจะเป็นวิชาชุมชนที่ให้คำปรึกษาเรื่องอาหารการกินค่ะให้ให้กับผู้สูงวัยหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเช่นถ้าที่บ้านเนี่ยมีคนที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยสามารถทานอาหารประเภทใดได้บ้างของเราก็ยินดีรับใช้ชุมชนนะจุดนี้ค่ะ ค่ะอาจารย์นงนุชคะนอกจากเทศบาลแสนสุขแล้วเนี่ยคณะเราอะค่ะมีโครงการที่ทำร่วมกับชุมชนที่ไหนอีกบ้างคะ เช่นอย่างของโครงการ ยู ทู ที อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะขาดเสียไม่ได้เลยนะคะสำหรับพันธกิจที่ที่เราเนี่ยไปไปทำให้กับ ส่วนของสปอวนะคะก็คืออวของกระทรวงการอุดมศึกษาของเรานะคะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะคะที่ที่เราเป็นต้นสังกัดของเราเราก็ได้นะคะในส่วนของคณะสหเวชศาสตร์เองเนี่ยรับผิดชอบทั้งหมดเก้าตำบล
ค่ะ
อาจารย์นงนุชเองเนี่ยนะคะได้ดูแลสองตำบลท่านอาจารย์ณัฐพลสองตำบลนะคะท่านคณบดีของเรานะคะซุปเปอร์แมน รับไปห้าตำบลนะคะดูแลร่วมกับท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะคะที่ท่านช่วยกันดูแลรวมทั้งหมดนะคะที่อยู่ในมือของคณะสหเวชศาสตร์เนี่ยก็เก้าตำบลนะคะซึ่งแต่ละตำบลที่เราลงไปช่วยเนี่ยนะคะครอบคลุมในพื้นที่ในเขต อี อี ซี สามจังหวัดไม่ว่าจะเป็นระยองชลบุรีแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทราโดยจะขออนุญาตกล่าวถึงนะคะไม่ได้ไม่ได้ไบแอดเลยนะคะก็คืออาจารย์นงนุชเองเนี่ยนะคะรับผิดชอบในส่วนของตำบลน้ำคอกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดระยองแล้วก็ตำบลแสนสุขนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งตำบล แสนสุขเนี่ยนะคะเป็นตำบลที่ต่อเนื่องในเฟสที่สองนะคะส่วนตำบลน้ำคอกเนี่ยเป็นตำบลใหม่ที่ไปเปิดหน้างานใหม่ซึ่งนะคะสิ่งที่เราไปทำให้กับตำบลน้ำคอกเนี่ยเราก็ได้ไปดูในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนะคะทำในส่วนของผลิตภัณฑ์พาชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะคะโดยเฉพาะ ชุมชน วิสาหกิจชุมชนหมู่สามนะคะเราได้ร่วมกันทำเอา ของสับปะรดนะคะที่เป็น
อืม
best product ของสับปะรดนะคะก็จะเป็นเปลือกสับปะรดหรือสับปะรดที่ ไม่ได้ใช้งานที่กำลังจะเน่าเสียหรือแม้กระทั่งสับปะรดที่ ราคาต่ำนะคะเอามาแปรรูปทำให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นในชุมชนนะคะเราก็ได้สอนให้ ชุมชนเนี่ยทำน้ำหมักนะคะซึ่งน้ำหมักสับปะรดเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างยิ่งเราได้จ้างวิทยากรนะคะมาช่วยสอนในส่วนของเราเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะมาสอนในส่วนของภูมิปัญญาชาวบ้านตรงนี้เพื่อที่จะให้มองเห็นภาพว่า สับปะรดเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างพอทำน้ำหมักออกมานะคะน้ำหมักสับปะรดเนี่ยทำไม่ยากแต่พอทำแล้วเนี่ยนะคะก็ได้ลองเอาไปใช้ทำมีประโยชน์มากจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทำน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะแล้วก็ทำในส่วนของผสมเพื่อลดน้ำต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยออกดอกออกผลได้ค่อนข้างดีนะคะและที่สำคัญก็คือทำในส่วนของน้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยา
นะคะกลิ่นในห้องน้ำเนี่ยที่เคยมีกลิ่นเนี่ยนะคะก็จะถูกดับด้วยของน้ำหมักสับปะรดได้นะคะก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาถามที่คณะสหเวชศาสตร์นะคะเพื่อที่จะดูว่าสูตรไหนเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทำให้กับชุมชนน้ำคอกก็คือเอ่อ ซอสหมักหมูนุ่มนะคะเนื้อนุ่มใครที่ชอบทานคอหมูกระทะนะคะก็ไม่ต้องไปผสมอะไรนะไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะรสดีหรือส่วนประกอบต่างๆคือจะต้องเตรียมจุกจิกไปหมดเลยนะคะเราก็นำตัวนี้นะคะมาแปรรูปแล้วก็ทำให้เป็นออกมาซอสนะคะที่จะใช้หมักหมูนุ่มตรงนี้เนี่ยใช้เวลา สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะแล้วแต่ว่าเราอยากได้นุ่มมากนุ่มน้อยนะคะก็สามารถแล้วเราจำหน่ายเนี่ยในราคาไม่แพงนะคะอันนี้เป็นของชุมชนนะคะเราทำให้ชุมชนคณะสหเวชศาสตร์เป็นเพียงแค่โคชชิ่งให้นะคะเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะทุกทุกอย่างแล้วเราก็ส่งมอบผลิตภัณฑ์นี้ให้กับชุมชน ทีนี้
อืม
พอมาถึงในส่วนของตำบลแสนสุขนะคะเราก็ทำในเรื่องของคู่มือค่ะถึงแม้ตรงนี้เนี่ยนะคะจะไม่ได้ออกขายแต่เราทำเป็นคู่มือที่น้องๆ ยู ทู ที ของเราลงไปนะคะไปร่วมออกเยี่ยมผู้ป่วยกับพี่ๆอสมแล้วร่วมกันจัดทำนวัตกรรมนะคะต่อยอดมาจากที่นิสิตกายภาพบำบัดชั้นปีที่สี่ลงไปนะคะเราก็ได้พูดคุยกันนะคะแล้วเราก็ส่งมอบงานตรงนี้ต่อยอดให้กับพี่ๆอสมแล้วลงไปทำนวัตกรรมให้กับผู้ป่วยนะคะจำนวนจำนวนสิบเอ็ดชิ้นงานของนวัตกรรมและนอกจากนวัตกรรมที่เราทำนะคะเราก็ส่งมอบตรงนี้ให้กับ ศูนย์พัฒนาผู้สูงศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุแสนสุขนะคะแล้วเราก็ยังทำตรงนี้รวบรวมมาเป็นคู่มือคู่มือในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะหรือสมองเสื่อมนะคะให้ สามารถใช้นวัตกรรมโดยเราแบ่งนะคะในคู่มือเนี่ยเราจะแบ่งผู้ป่วยอะค่ะสมองเสื่อมออกเป็นสามระยะนะคะเริ่มต้นระยะกลางแล้วก็ระยะระยะสุดท้ายนะคะก็ที่ที่จะเรียงตามความรุนแรงของโรคนะคะเราก็จะมีวิธีการคัดกรองว่าระยะที่หนึ่งดูยังไงสอง สามเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เราก็ไปจัดหมวดหมู่ว่า นวัตกรรมชิ้นไหนเหมาะกับนะคะแต่ละระยะอันนี้เราทำไว้ให้ในคู่มือและเราก็ได้ส่งมอบให้กับทางศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุแสนสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจข้อมูลตรงนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะเข้าไปขอนะคะหรืออาจจะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะคาดว่าเดี๋ยวสักสักอะไรที่มันลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะคณะสหเวชก็อาจจะขออนุญาตทางทางทางศูนย์ผู้สูงอายุด้วยนะคะขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆเนาะว่าศูนย์ผู้สูงอายุของแสนสุขของเราเนี่ยอัปโหลดให้นะคะว่าเป็นอย่างไร ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์นงนุชลำเอียงว่า
มีอะไรอีกคะ
มาขายแต่ของของตำบลตัวเองนะคะคือของตำบล บางน้ำเปรี้ยวนะคะที่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะก็ได้ผลิตนะคะยาหม่องมียาหม่องครีมด้วยนะคะ
อืม
มีทั้งสูตรครีมนะคะใช้ทาถูทาถูแก้ปวดเมื่อยได้นะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน บางน้ำเปรี้ยวนะคะก็จะมียาหม่องน้ำด้วยมีสูตรร้อนสูตรเย็นนะคะใช้สูตรดมเนาะมีสีสันสวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคณะสหเวชเราอะค่ะทำเป็นแคตตาล็อกไว้แล้วนะคะก็ถ้า ได้ฤกษ์งามยามดีเราก็จะอัปโหลดตรงนี้ขึ้นให้นะคะเป็นของชุมชนผลิตภัณฑ์ที่สหสหเวชศาสตร์นะคะเข้าไปช่วยเหลือชุมชนอันนั้นก็คือของตำบลบางน้ำเปรี้ยวนะคะไม่น้อยหน้าค่ะตำบลน้ำคอกของเรานะคะ
อืม
ก็ก็มีผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะตำบลบางน้ำคอกของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากฝรั่งค่ะใบฝรั่งนะคะเราได้ทำในเรื่องของเอ่อการทำแชมพูถูกไหมคะ
อื ม
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการอาบน้ำดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยนะคะแล้วก็มีสบู่เหลวด้วยนะคะทำจาก ฝรั่งนะคะทำจากใบฝรั่งสกัดออกมานะคะอันนี้ก็เป็นของตำบลน้ำคอกจังหวัดชลบุรีของเราในความรับผิดชอบของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเช่นกันซึ่ง
อืม
เรามีเป็นแพ็กเกจด้วยนะคะราคาเนี่ยซื้อเดี่ยวแล้วก็ซื้อรวมนะคะใครซื้อแชมพูร่วมกับ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะคะก็จะเชิญชวนนะคะรอนิดนึงเดี๋ยวคณะสหเวชของเราเนี่ยนะคะก็จะทำตรงนี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือชุมชนให้ชุมชนมีรายได้เนาะเป็นชุมชนทำชุมชนขายนะคะชุมชนมีรายได้เงินหมุนเวียนโดยการ เป็นพี่เลี้ยงนะคะจากคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเราอาจารย์เท่านี้ไม่พอเดี๋ยวตำบลอื่นน้อยหน้าอีกนะคะขอไปอีกที่ตำบลคลองแปลงคลองเปรงนะคะอ่านว่าคลองเปรงนะคะ
ค่ะ ของเปรงค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมีของดีบอกต่อยาหอมและขี้ผึ้งสีชมพูนะคะอันนี้เป็นยาหอมนะคะมีทั้งแบบพกพาแล้วก็ยาหอมนะคะที่เป็นขวดเล็กๆนะคะฝา
อืม
refill ได้ใช้ดมแล้วก็ใช้ละลายน้ำดื่มนะคะแล้วก็มีตลับขี้ผึ้งด้วยสีชมพูนะคะยาหอมเหล่านี้นะคะบรรเทาอาการขี้ผึ้งเนี่ยใช้บรรเทาอาการคันนะคะเดี๋ยวเราที่พูดมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำ
อืม
ราคาแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวรอแค่รอแค่เราจะให้ product เนี้ยนะคะขึ้นหน้าเว็บเมื่อไหร่นะคะช่วยชุมชนอาจารย์มีอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะ
<laughs> บางน้ำเปรี้ยวมีดินขายดินถุงละยี่สิบบาทนะคะคุณสมบัติของดินที่ ผสมมูลไส้เดือนด้วยนะคะแล้วก็มีผสมมูลวัวนะคะแล้วก็ผสม
อืม ใบก้ามปู
ใบก้ามปูเนาะอันนี้ก็หกถุงนะคะก็จะมีโปรโมชั่นขายให้อยู่นะคะหนองข้างคอกก็ไปแล้วนะคะก็จะมีตำบล ตำตำบล
สองสลึง
ตำบลสองสลึงนะคะสละสละสลึงของเรานะคะก็เอามาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของครีมนะคะทามือแล้วก็มี ครีมทาเป็น body lotion นะคะอันนี้ก็รอนิดนึงทามือยังไงนะคะให้เหมือนทามือแล้วอยากกินนะคะเพราะว่ากลิ่นสละจะติดหอมที่มือนะคะแล้วก็มีกะปิดีบ้านสองสลึงด้วยนะคะเป็นสินค้าของชุมชนนะคะแล้วก็
อืม
ในส่วนของตัวที่เป็นกะปิดีแล้วก็จะมี มีข้าวด้วยนะคะข้าวของชุมชนนะคะก็เราจะมีคือที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอพูดเร็วๆก่อนนะคะแล้วก็มีเซรั่มบัวหลวงด้วยนะคะแล้วก็มีของตำบลอื่นๆอีกนะคะก็มีน้ำปลาด้วยเนาะน้ำปลาดีบ้านสองสลึงนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไปทำให้กับชุมชน
ค่ะ
อาจารย์หมดเวลาแล้วเหรอ
<laughs> เหลืออีกนิดนึงค่ะ
เวลาใกล้จะหมดนะคะ
ก็คือถ้าสมมติว่าท่านใดเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์จาก ยู ทู ที เนี่ยเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นงนุชเนี่ยจะเผยแพร่ให้ทาง Facebook คณะสหเวชศาสตร์นะคะ ฝากทุกท่านติดตามเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูในเว็บไซต์ของคณะก็ได้ค่ะ แต่ว่า recommend Facebook ค่ะ เพราะว่าเราจะอัพให้ค่อนข้างไวนะคะ ทีนี้ขออนุญาตทิ้งท้ายให้อาจารย์นงนุชฝากถึงคลินิกกายภาพบำบัดและก็คลินิกแพทย์แผนไทยสักหนึ่งนาทีได้ไหมคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะนอกจากที่เป็นชุมชนแล้วนะคะจริงๆอ่ะเรามีอ่าสินค้าอื่นๆอีกนะคะไหมอีลี่ก็มีนะคะมีเยอะไปหมดเลยค่ะน้ำม็อกเทลน้ำมะเขือเทศสกัดเข้มข้นอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของเอ่อน้ำตีผลามีกิฟเซตนะคะมีสิ่งต่างๆที่เราจะเอาขึ้นมาโชว์เนี่ยนะคะอีกมากมายแต่ว่าอันนั้นเนี่ยนะคะขออุบไว้ก่อนให้ไปดูในในเพจของเรานะคะเราขออนุญาตที่จะแนะนำในส่วนของคลินิกกายภาพบำบัดแล้วก็คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะของเรารบกวนทุกท่านนะคะสำรองคิวได้เลยนะคะถ้าใครต้องการจะนวดไทยนะคะศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้านะคะสาม เจ็ด เอ่อ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด แปดนะคะศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด แปดนะคะหรือ add ไลน์คลินิก บี ยู ยู นะคะสามารถที่จะ book คิวได้จองคิวได้นะคะไม่ต้องรอนานสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการนะคะสามารถเบิกได้นะคะแล้วก็สำรองจ่ายแล้วก็นำใบเสร็จไปเบิกกับต้นสังกัดนะคะแล้วก็ในส่วนของกายภาพบำบัดก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่าท่านสนใจนะคะที่จะรับคำปรึกษานะคะด้านอาการปวดคอปวดหลังปวดเข่าปวดบ่าปวดตระกูลปวดทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็เป็นภาวะของผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะต้องการรับคำปรึกษาหรือสอบถามค่าใช้จ่ายนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์เดียวกันนะคะของเราเนี่ยนะคะสองคลินิกใช้หนึ่งเบอร์นะคะผู้ผู้ที่รับบริการจะได้ไม่ต้องจำเบอร์หลากหลายนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะเรามีนักกายภาพบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัดของเรานะคะแล้วก็มีแพทย์แผนไทยนะคะที่เป็น พี่น้องๆแพทย์แผนไทยที่จบสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะที่คอยให้บริการอยู่แล้วก็มีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะคะคลินิกแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะส่วนของกายภาพบำบัดก็ให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และก็นอกเวลานะคะก็คือหลัง สิบหกจุดสามศูนย์ นนะคะถึงสองทุ่มแต่ท่านต้องสำรองคิวก่อนนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ก็เช่นเดียวกันนะคะของกายภาพบำบัดเปิดตลอดค่ะสำหรับ คลินิกแผนไทยนะคะก็เร็วๆนี้ก็อาจจะเปิดนอกเวลาได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจอย่าลืมนะอย่าลืมนะคะที่จะจองคิวค่ะแล้วก็ไปใช้บริการกับพวกเราไปให้กำลังใจพวกเรานะคะไม่ใช่แค่มีบริการนวดไทยเท่านั้นนะคะเรายังมีในเรื่องของทำสปาหน้าด้วยทำสปาหน้าแล้วก็ดูแลมารดาหลังคลอดนะคะแล้วก็ดูแลมารดาหลังคลอดเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการนวดเต้านมด้วยนะคะการอบซาวน่าอบสมุนไพรต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้การฟื้นฟูของร่างกายเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็การให้นมบุตรนะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงนะคะการใช้สมุนไพรการเผายานะคะ เฉพาะโรคเฉพาะรายนะคะสามารถไปรับคำปรึกษากับแพทย์แผนไทยได้โดยตรงนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ย้ำอีกทีได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
ศูนย์เก้าห้าค่ะสามเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดแปดค่ะแอด
ค่ะ
ไลน์
คลินิกบี
คลินิก บียู
ยู ยูค่ะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะคิดอะไรไม่ออกนึกถึงสหเวชค่ะสวัสดีค่ะ
ยู ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ชลบุรีเอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี
จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการโรงหมอ โดยความร่วมมือของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมกับไทย พี บี เอส Podcast และ